สวัสดีครับ ผมดรรัชพงษ์ชัชวาลคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ ในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับ ในโอกาสที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ ซึ่ง ความสำเร็จในวันนี้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวของบัณฑิตเอง และเป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเช่นกัน หลังจากนี้ไปขอให้บัณฑิตทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ดังนั้นอยากให้บัณฑิตทุกคนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นชุมชนของเราครับ ขอบคุณครับ